สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็ ห้าโมงแลงเนาะ สิบเจ็ดนาฬิกา หรือว่าห้าโมงแลง บรรยากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส กล้วยน้ำว้าครับผม อันนี้คือต้นบักม่วงเด้อทุกคนเด้อ บรรยากาศดีขนาดทุกคน ฝนบ่ตกมื้อนี้ หมอกบ่เห็นมื้อเช้าก็บ่มีหมอกเด้เพราะว่าฝนบ่ตกกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับทุกคนนะ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนมื้อนี้ เพราะว่าบรรยากาศน่ะมัน มันดี ผมก็เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะครับผม บรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผมก็บ่มีหยังหลายนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม